เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเมนูอาหารที่จะขายช่วงเย็น แต่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดี ตุ๊กมีไอเดียมาแบ่งปันค่ะ ตอนเย็นนะคะ ขายอะไรดี 10 เมนูยอดฮิตที่ขายดี มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ 1. สลัดผักสลัดโรล ช่วงเย็นนะคะ เมนูสลัดผักสลัดโรลนะคะ จัดว่าขายดีเลยค่ะ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเลยค่ะ ผู้หญิงจะชอบซื้อมากเลยค่ะ เพราะว่ามื้อเย็นนี่นะคะ ไม่อยากกินเยอะค่ะ ขอเป็นเมนูเบาๆนะคะ จะได้ไม่อ้วนค่ะ น้ำสลัดนะคะ ควรทำให้มีรสชาติที่หลากหลาย เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าค่ะ จะช่วยทำให้เราขายดียิ่งขึ้นค่ะ ราคาขายโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณกล่องละ 40 บาทค่ะ บางร้านนะคะ ใส่แพ็กเกจสวยๆ ทำเลขายดีๆ ทำให้เพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ด้วยค่ะ 2. ส้มตำ ส้มตำจัดเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยค่ะ รวมทั้งตุ๊กด้วยนะคะ อย่างร้านนี้นะคะ มีขายส้มตำให้เลือกหลากหลายเมนูเลยค่ะ เลือกใช้วัตถุดิบนะคะที่สดใหม่สะอาด แล้วก็ตำส้มตำให้มีรสชาติที่อร่อยนะคะ เชื่อว่าลูกค้าต้องติดใจกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ 3. ขนมจีน ขายขนมจีนนะคะ ถ้าทางร้านนะคะมีน้ำยาให้เลือกหลากหลาย ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของทางร้านที่ช่วยให้ขายดีเลยค่ะ
อันนี้น้ำยาอะไรอะคะ
น้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยวและอันเนี้ยค่ะ
น้ำยาใต้จ้ะ
น้ำยาใต้ อันนี้ลูกชิ้นปลากายและอันเนี้ยค่ะ
อันนี้น้ำพริกค่ะ
น้ำพริก อันนี้
ไตปลาจ้ะ
ไตปลา อันนั้นกะทิ
ปลา
ปลา และอันนั้น
เขียวหวานไก่
อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะคะ ผักต้องสะอาด สด ใหม่ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ราคาขายขนมจีนโดยทั่วไปนะคะ มีตั้งแต่ 30 บาทจนถึง 50 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับทำเลที่เราขายด้วยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยเพิ่มยอดขายได้ด้วยก็คือไข่ต้มค่ะ 4. ยำขนมจีน ยำขนมจีนนะคะ เมนูนี้คุณสาวๆชอบทานเลยค่ะ ร้านนี้นะคะขายยำขนมจีน 30 บาทค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 30-50 บาทค่ะ ร้านนี้นะคะทำยำขนมจีนจัดใส่กล่องเป็นชุดขายกล่องละ 30 บาทนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วของลูกค้าด้วยค่ะ 5. ยำลูกชิ้น ยำมาม่า ปัจจุบันนี้เราจะเห็นร้านค้าที่ขายลูกชิ้นไม้ละ 10 บาท ยำให้ฟรี ซึ่งขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วร้านค้าเหล่านี้ก็จะมีเมนูเพิ่มเติม ทำให้ร้านค้าขายดียิ่งขึ้นค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
พี่10 20 30 50 70 บาทจ้ะ
เอากระเฉดด้วยอ่ะ
70เป็น80 บาทจ้ะพี่ ไม่ต้องรูด
ยำใส่โฟมไปเลยอ่ะ
ได้จ้ะ
เอารสจัดนะ
ครับ10 บาทด้านนี้เลยพี่10 บาทครับชอบแบบไหนเลือกเอาเลยจ้ะยังไม่ฟรีเลย
บางร้านนะคะจะมีเส้นมาม่าวุ้นเส้นมาขายด้วย ก็จะเป็นยำมาม่ายำวุ้นเส้นช่วยให้ขายดียิ่งขึ้นค่ะ 6. น้ำพริกผักลวก น้ำพริกผักลวกจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีเลยนะคะ ถ้าทางร้านมีน้ำพริกให้เลือกหลากหลาย แล้วก็มีขายผักให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ที่สำคัญถ้าเพิ่มเมนูปลาทู หรือไข่เจียว ไข่ชะอมมาขายนะคะ ก็จะช่วยให้ทางร้านขายดียิ่งขึ้นค่ะ 7. ซูชิ ซูชิจัดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนชอบทานกันค่ะ ทำซูชิขายนะคะ เลือกใช้ของสดใหม่ และทำหน้าให้หลากหลาย เลือกทำเลขายที่ดีอยู่ในแหล่งชุมชน หรือว่าจะอยู่ตามตลาดนัดนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าเรามีจุดเด่นที่ขายของทางร้านคือทำเป็นซูชิย่างไฟ ก็ช่วยให้ขายดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ บางร้านนะคะมีจุดเด่นคือโรยผงหม่าล่าเพิ่มความเผ็ดความแซ่บค่ะ ซูชินะคะเห็นขายตามตลาดนัดนะคะ ราคาทั่วไปจะเริ่มต้นที่ตั้งแต่ชิ้นละ 5 บาทถึง 10 บาทค่ะ อย่างร้านนี้นะคะขายชิ้นละ 10 บาท 10 ชิ้นฟรี 1 ชิ้นค่ะทำให้ขายดียิ่งขึ้นเลยค่ะ 8. ข้าวกะเพรา ข้าวกะเพราเชื่อว่าหลายคนชอบทานค่ะ ร้านนี้นะคะขายห่อละ 20 บาทค่ะ เพิ่มไข่ดาวหรือว่าไข่ต้มเพิ่มอีก 5 บาทค่ะ ราคาแบบนี้นะคะ ขายตามตลาดนัดนะคะ ขายดีเลยค่ะ
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดมากค่ะ
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมากเลยค่ะแซ่บอีหลีค่ะพี่จ๋า
มีแต่หมูสับใช่ไหมคะ
มีหมูกับไก่ค่ะ
9. ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งนะคะ จัดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีค่ะ หลายร้านนะคะ เขาไม่ได้ขายแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวค่ะ เขาจะมีตัวเสริมมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือว่าปลาหมึกนะคะ ก็จะช่วยให้ทางร้านขายดียิ่งขึ้นค่ะ แต่อยากจะบอกว่าเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกชิ้นปิ้งเราขายดีนะคะ น้ำจิ้มต้องรสเด็ดแซ่บค่ะ แล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มให้เลือก2อย่างนะคะ สำหรับคนไม่กินเผ็ดก็จะต้องมีน้ำจิ้มหวานด้วยนะคะ ราคาขายลูกชิ้นโดยทั่วไปนะคะ เริ่มต้นขายที่ไม้ละ 5 บาทถึง 10 บาทค่ะ 10. พิซซ่า พิซซ่านะคะ อย่างร้านนี้นะคะ ขายตามตลาดนัดค่ะ ทำหน้าให้เลือกหลากหลายนะคะ ขายชิ้นละแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ขายดีมากๆเลยค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 เมนูยอดฮิตขายดีช่วงเย็นค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ก็มีหลายร้านนะคะที่ต้องงดนั่งทานในร้าน วิธีหนึ่งที่สามารถเพิ่มยอดขายก็คือ มีสั่งทางออนไลน์นะคะ ผ่านพวก GrabFood LINE MAN หรือตัวแทนส่งอื่นๆนะคะ จะช่วยให้ทางร้านขายดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ